สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีแบบฟอร์มป้องกันการส่งซ้ำนะครับ มาแนะนำ อย่างเช่น กรณีที่เราทำเป็นแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับแล้วเราไม่อยากให้เขาส่งข้อมูลซ้ำเข้ามานะครับ เราก็ ทำระบบป้องกันไว้นะครับ อย่างเช่น วิธีการนะครับ ก็กรอกข้อมูล ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ อีเมล อันนี้มี สี่ input นะครับว่าวันเกิดกับบันทึกข้อมูลลงไป จากนั้นก็จะมี modal เด้งขึ้นมาว่า ข้อมูลที่กรอกไปมีอะไรบ้างนะครับ พร้อมทั้งข้อมูลก็จะไปลงในชีต คราวนี้ลองกรอกข้อมูลเดิมนะครับ ลองดูว่ามันจะบอกว่ายังไง เราใช้ข้อมูลคนเดิม เผื่อคนที่เขามาลงทะเบียนเขาคิดว่าเขายังลงทะเบียนไม่ได้ครับ เขาลงซ้ำไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการป้องกัน จะขึ้นแบบนี้นะครับท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วไม่ต้องส่งซ้ำอันนี้ข้อความแล้วแต่ว่าเราจะใส่ว่าอะไรนะครับ หลักการของมันก็คือ เราจะจับ เราจะจับอยู่ที่ ดักค่าไว้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่ดักไว้ที่ชื่อนะครับ สมมติว่าถ้าเราดักที่ชื่อเนี่ย ถ้าเขาไม่ใส่คำนำหน้าอย่างนี้ มันก็ส่งซ้ำได้นะครับ หรือว่าเคาะสองครั้งนี้นะ เขาก็ส่งซ้ำได้เหมือนกัน เพราะนั้นผมก็เลยดักไว้ที่เบอร์โทรนะครับ แต่ว่าให้แจ้งเตือนว่า ข้อมูลของท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หรือว่าชื่อของท่านซ้ำนี้ก็ได้นะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าเราไปดักอยู่ที่ตรงไหนนะครับ อยู่ที่ input ไหน เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะเป็น อะไรที่มันตรวจสอบได้ง่ายนะครับ แล้วก็เราก็ไปตั้งค่าไม่ให้มีมันมีเว้นวรรคไม่ให้มีขีดอะไร เราก็ ตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับกำหนดไว้ ตรงนี้ ไม่ให้มันมีขีด ก็ให้มันเป็นไปตามรูปแบบนี้ พอกรอกเข้ามาสิบหลักปุ๊บยังไงมันก็จับเจอ นะครับ พอดักเจอปุ๊บเขาก็ลงทะเบียนซ้ำไม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันระดับหนึ่ง ตัวที่เป็นดักข้อมูลไว้ก็จะเป็น Code ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Code CRUD ของ คุณครูอภิวัตร ก็ตัดมาเฉพาะชุดที่มันเป็น add record นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวดักตัวนี้ index พวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดักไว้ ดักไว้ที่ obj tel คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ อยู่ที่ index ที่สอง index ที่สองก็คือศูนย์ หนึ่ง สองตัวนี้ ถ้าเราไปดักชื่อสมมติว่าดักชื่อนะครับ ดักชื่อก็เป็น index ที่หนึ่ง index หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ โอ บี เค ตรงนี้ก็ต้องเป็น first name อย่างเงี้ย สมมติว่าเราดักที่ชื่อนะครับ ถ้าเราเอาชื่อเดิม เอาชื่อเดิมนะ เอาเบอร์โทรใหม่ มันก็ดักได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเขาสองเคาะ เคาะสองครั้งแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็ดักไม่ได้อย่างเงี้ย หรือว่า เอาคำนำหน้าออก ทำไมไม่ไป เออเลิก โอ้เน็ตไม่ดี เอาใหม่นะครับ เอาคำนำหน้าออก ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ในฐานข้อมูลเราก็จะมีสามคน มีสามชื่อเลย เพราะฉะนั้นวิธีการที่ ดีที่สุดก็คือดักด้วยเบอร์โทรนะครับ แนะนำอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็น index ที่สอง แล้ว โอ บี เจ ตรงนี้ก็เป็น tel เป็นเบอร์โทรศัพท์ ส่วนในหน้า index ก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์มครับ ชุดนี้ก็จะเป็น modal แล้วก็ ฟังก์ชันตัวนี้ ที่เป็น submit form แล้วก็ตัวนี้เป็น feedback ที่แสดงผลหลังจากที่กรอกข้อมูลแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ เตือนว่ากรอกข้อมูลซ้ำ ท่านก็ไปเปลี่ยนเอาข้อมูลตรงนี้ โอเคนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ deploy ไปใช้งาน การการทำให้ใช้งานได้อีกรอบหนึ่ง ก็เอาลิงก์ พี เอ็กซ์ อี ซี ไปใช้งานครับ อันนี้มันยังไม่ได้ deploy เดิมทำไว้สาม input โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ลองนำไปพัฒนางานของท่านดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ